กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้จะมารีวิวทีม PVP สาย speed เนาะก็คือเปิดก่อนได้เปรียบก็จะเป็น damage 1นะสาย debuff อะไรอย่างเงี้ย3ตัวนะครับ ATK หลักๆก็ผมจะให้เป็นจูเลียสเนาะจูเลียสผม2ดาวตั้ง ATK อยู่ที่ 26,000 เนาะตอนนี้จูเลียสเป็นตัวละครที่โคตรดีใน PVP เลยนะตัวที่2ผมก็จะให้เป็น
戦場が我が伴侶だ。
ชาร์ลอตนะครับ skill ของชาร์ลอตนะครับ skill ultimate ของชาร์ลอตนะครับจะลดพลังการโจมตีนะครับแล้วก็ติดเลือดไหลเนาะ skill ที่2ชาร์ลอตนะครับจะลดพลังป้องกันเนาะแล้วก็จะติดตีตานะครับติดตีตาคือการมอบ turn พิเศษหากศัตรูตัวนั้นตายนะถ้าศัตรูตัวนั้นที่เราตีมันติดตีตาแล้วมันตายเราก็จะได้ turn พิเศษเพิ่มเป็นอีก1 turn เนาะ
わ
แล้วก็
お、
ตัวนึงก็จะเป็นแซลลี่
君も解剖してい
นะครับแซลลี่
い？
skill ultimate ก็จะเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดแล้วก็เพิ่มความเสียหาย critical skill ที่2ของแซลลี่นะครับก็จะเพิ่มพลังโจมตีเวทนะครับแล้วก็เพิ่มอัตรา critical นะครับ สุดท้ายนะครับสำหรับผมก็จะเป็นฟิลัน
かわいいね。
skill ultimate นะครับก็จะเพิ่มพลังความเร็วเพิ่มขึ้น 55% เนาะก็จะเพิ่มขึ้นไปเลยเป็น 55% แล้วก็อาจจะติด อัตรา critical ด้วยนะครับแล้วก็ล้าง debuff อีกส่วน skill 2นะครับก็จะเพิ่มพลังโจมตีนะครับแล้วก็เพิ่มความเสียหายที่ทำได้นะครับเพิ่มความคล่องตัวด้วยนะครับสำหรับฟิลันโอเคเดี๋ยวไปดู PVP ตาแรกกันเลยนะครับตัวตาแรกก็จะให้เป็น
お、君の魔法は何だい？
จูเลียสแล้วกันนะครับ โอเคครับเปิด turn มานะครับเราก็จะ buff ให้กับจูเลียสเลยครับเปิด turn ของฟิลันมา buff จูเลียสไป นะครับ ก็จะได้เพิ่มความเร็วมาแล้วก็ชาร์ลอตลดต่อไปครับ ลดพลังโจมตีและติดตีตา2ตัวนะครับเมื่อกี้นี้ติดตีตา2ตัวเนาะเซรี่ buff ครับให้กับจูเลียสเนาะ โอเคดูครับจูเลียสตอนนี้เรามีพลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะฮะ ประมาณนี้เลย buff นะประมาณนี้ฮะเราก็เลือกได้เลยฮะว่าเราจะตีใคร ส่วนตัวผมจะตีเป็น
無限に続く一瞬の時を味わうといい。
คิงกูซาระนะครับ คิงกูซาระคนนี้โดนไปก่อนเลยนะฮะ โดนไปครับ 170,000 นะก็จะได้ turn พิเศษมานะครับเป็น skill พิเศษของจูเลียสนะฮะ เราก็ตีไปนะครับ 140,000 ถ้า buff ดีตีตาย ก็บอกได้คำเดียวว่ายังไงเราก็ติดชนะไม่ต้องห่วงนะยังไงก็ชนะแน่นอน นี่ผมจะ buff ให้กับ เจนะครับ ก็ตีได้เลยครับเมื่อกี้ติดตีตานะอันนี้ก็ติดตีตา1ตัวนะเราสามารถ ได้เพิ่มเติม turn ได้อีกหนึ่งรอบนะ โอเคเขาก็จะเสียความคล่องตัวเนาะ แล้วก็แซลลี่ไปพิครับ ประมาณนี้ครับประมาณนี้เลยนะครับสำหรับทีม PVP สาย speed เนาะ เดี๋ยวไปดูเกมหนึ่งครับ มาครับเกมนี้ผมจะเล่นเป็นตัว damage 2แล้วก็ debuff 2นะครับเปิด turn มาเราก็ใช้ skill 2ของชาร์ลอตเลยนะครับเพื่อลดพลังเกราะเนาะ หลังจากนั้นนะฮะก็ให้แซลลี่ใช้พลัง2ให้กับไลอาเนาะ เพราะ2ตัวนี้ผมจะใช้ skill ประสานจากไลอานะครับ damage จะรุนแรงมากขึ้นเนาะ
これはどうか。
ยิ่งตัวละครเรานะครับ
決着をつける。
ดัน พลังได้มากขึ้นนะครับพลังก็ยิ่งสูงขึ้นนะครับการโจมตีก็จะยิ่งดีขึ้นเนาะก็ไม่ต้องกลัวเลยยังไงก็ตายแน่นอนนะครับจังหวะนี้ก็คือปาดก็พอฮะ เป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวไปดูเกมสุดท้ายกันครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างครับทีม PVP นะครับ damage 1 buff 3นะครับก็จะเป็นทีมที่ตอนนี้ค่อนข้างที่จะนิยมกันนะ ยังไงลองไปปรับใช้กันดูนะครับผมแล้วก็ มีตัวไหนที่อยากจะลองปั้นๆดูก็ลองดูได้นะครับ ก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับมีหลายตัวนะครับที่สามารถเอาไปลง PVP ได้เนาะก็ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวแค่3ตัวที่ผมเอามาแนะนำเนาะแต่จริงๆ3ตัวนี้ก็ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับผม ก็ยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามาดูก็ฝากกด Subscribe แล้วก็ติชมกันด้วยนะครับจะได้แก้ไขกันนะครับผมยังไงก็ขอบคุณมากๆจริงๆครับสวัสดีครับ